ดีมีแห้งยีแดงมีคลิปนี้บ่ได้พากินเด้อพี่น้อง บ่ได้พากินมาอัปเดตต้นไอ้ ราสเบอร์รี่ต้นแบล็คเบอร์รี่ สู่เบิงจ้ะ น้องป่าเพิ่นถามเนาะว่าต้นแบรี่ยังงามดีอยู่บ่ว่าซั่นว่า ยังอยู่คือเก่าน้องป่านี่พี่ตัดต้นมันออก ข่อยตัดต้นมันมันเป็นเครือสูงค่ะโพดพี่น้องต้นแบล็คเบอร์รี่แม้มันเป็นเครือแล้วมันเป็นหนาม มันก็ค่อนข้างที่สีอันนี้เนาะพื้นที่มันจำกัดข้อยก็เลยตัด ตัดต้นเพิ่นเก่าเพิ่นถิ่มเบิ่งเพิ่นแตกยอดใหม่ขึ้นบัดนี้พี่น้องพุ่น แบล็คเบอร์รี่แตกยอดใหม่อย่างงามเลยนะ สุดยอดอีหลีสุดยอดหนาม <laughs> พี่เอ็มเพิ่นยังว่าเว้ย อือปลูกหยังบ่ปลูกซางอยากมาปลูกหมากเล็บแมวว่าซั่นเพิ่นว่าหนามมันของแข็งของขาวซั่นมันก็แม่นความเลาอยู่พี่น้องแต่ว่าคนมักปลูกเนาะเออก็อยากลองปลูกเบิ่งว่าบ้านเฮามันสิออกมาจั่งใดอันนี้ก็แตกยอดใหม่พี่น้อง วันนี้ค่อยกรรไกรตัดอันงาเก่าเพิ่นออกพุ่น แตกยอดใหม่ขึ้นพุ่นน่ะ อืมแต่ว่ายอดนี่อย่างงามเด้พุ่นน่ะ เอ้ยถือฮอร์โมนไข่ บ้านเฮาเข้าไปแล้วเจ้าเอ้ยอันนี้อิหยังบุนี่ อันนี้ก็จักสิแม่นต้นอิหยังพี่น้องเพราะว่า ข่อยเอาเปลือกหมากไม้เปลือกอิหยังแหน่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเศษผักเศษอิหยังซี้นะข่อยก็มาโยนโยนโยนสุมๆกันเข้าไปเพิ่นก็เกิดต้นขึ้นมาคือสิแม่นต้นละมุดก็บ่จักนี่ นี่อยู่ดีน้องปลางามคักกว่าเก่าอีกน้องเอ้ยพุ่น แตกยอดขึ้นมาแหลเอ็นเอ็นอยู่บาดนี้ อันนี้เขาก็หนีบต้นเก่าเพิ่นออกราสเบอร์รี่นี่โอ้เตะกระป๋อง หนีบต้นเก่าตัดต้นเก่าเพิ่นออกเพิ่นละแตกยอดต้นใหม่ขึ้นมาพี่น้องนี่ นี่ หลายยอดคักกว่าเก่าอันนี้ก็เปลือกบักฮุ่งนี่เปลือกบักฮุ่ง มีในติดมานำข่อยโยนเข้าไปนี่เพิ่นก็เกิดเป็นต้นเนี่ย อือให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยข่อยจั่งสิถอนออกไปหาหม้องปลูกบักฮุ่ง ฮอลแลนด์นี่นี่คือสิแม่นนี่ฮอลแลนด์ล่ะคิดว่า เออ ตัดต้นเก่าเพิ่นออกต้นใหม่เพิ่นก็ขึ้นบ่ทันได้หาไม้ให้เพิ่นนั่น บ่ทันหาไม้อั่น มัดให้เพิ่นขึ้นเป็นต้นอยู่ เออมื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดเวียกอย่างอื่นมื้อนี้ มื้อนี้โอ้ยมื้อนี้ดูแล้วว่าติ อันกระป๋องอันนี้เจ้าคือเตะขวกขากขวกขากอันนี้ข้อยเอามาไว้ถ้าเพาะ กระป๋องอาหารแมวพี่น้องนี่กระป๋องอาหารแมวข้อยเอามาไว้ถ้าเพาะต้นไม้ เอาเหล็กตะปูตอกก้นเพิ่นเนี่ย เหล็กตะปูตอกก้นให้เพิ่นเป็นรูเอาดินใส่ อืม เสียดายหั้นนะคันสิถิ้มก็เสียดายก็เลยสิมาลองเฮ็ดเบิ่ง อือ นี่ล่ะยังอยู่น้องยังอยู่ เออบัดนี้สิพาเบิ่งอันหนึ่งเด้อบัดนี้เด้อ ข้อยลองตัดอันงาที่เพิ่นที่ข้อยตัดออกนี่พี่น้องนี่ งาแก่ๆเพิ่นที่ข้อยตัดออกนี่ ข้อยก็เลยมาลองหนีบ นี่ ลองหนีบแล้วก็มาซ้ำเบิ่งพี่น้องนี่แตกยอดอีหลีพี่น้องนี่แตกยอดนี่ เห็นแล้วนี่ต้นหนึ่งนี่ คือสิมีตามมาเรื่อยๆอีดอกนี่กำลังแตกยอดขึ้นเนี่ย ข้อยเอางาเพิ่นมาซ้ำลองเบิ่งหั่นนะ จ้าเพราะว่าอันนี้ข้อยเคยเฮ็ดนี่ ข้อยเอางาเพิ่นซ้ำนี่งาแบล็คเบอร์รี่เพิ่นซ้ำซ้ำแล้วเพิ่นเกิดนี่ ก็เลยเออเสียดาย คล้ายๆไข่ก็กวดไปทิ่มถังขยะหั่นนะก็เลยลองหนีบหนีบตัดตัดเป็น เป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็มาเสียบ ปักชำเนาะนี่ กำลังแตกยอดขึ้นเห็นบ่หมู่เจ้าเอ้ย ว่าไปว่าไป นี่นี่กำลังแตกยอดขึ้นมานี่ อันนี้อยากรู้ อยากลองอันไหนอยากเฮ็ดอยากปลูกเฮาก็ลองเบิ่งพี่น้องมันบ่เกินความสามารถของคนเฮาดอกนะอิหยังก็ได้แม่นบ่ เฮ้ย สุดยอดอีหลีอันนี้หมากมะละ มันแก่แล้วเขาก็เอาเก็บเม็ดเพิ่นไว้ถ้าปลูกปีต่อไปก็เลยเอาเปลือกมาถิ่มใส่ในนี่ให้เพิ่นเป็นฝุ่น เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยใส่กันไป อือ พู้นน่ะ ยังอยู่น้องยังอยู่งามดีพร้อม อือ ของขาข่อยล้มหลายเทื่อแล้วเด้ <laughs> มันเป็นเครือยาวหั้นนะของมาได้ข้อยก็คิดพ้อคำเว้าพี่เอมยามนั้นโอโลดพี่น้องเอ้ย ปลูกหยังบ่ปลูกซางอยากปลูกหมากเล็บแมวพะนาแล้วว่ามันก็แม่นความเลาเออมันเป็นเครือ เฟื่อออกมานำเลาะบ่นี่นะไปเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ทางย่างเขาหดสวนเขาทางนี้เห็นบ่ ย่างผ่านมามันก็คลองคางขากลับก็คลองขามาก็คลองเอาเข้าไป ชีวิตข่อยนี่ซั่นดอก อันนี้ก็กำลังเป็นพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย มอนมอนเบอรี่ อืม กำลังเป็นหน่วยเด้ อันนี้ก็หนีบต้นเก่าออกพี่น้อง อืมหนีบต้นเก่าตัดต้นเก่าเพิ่นออกเพิ่นก็แตกยอดขึ้นใหม่มาพร้อมหน่วยเลยนี่ จ้าอยากปลูกหยังก็ปลูกพี่น้องอยากกินหยังเฮาปลูกเลย เออ ทดลอง ถือว่าเฮาทดลองเฮาเรียนรู้ไปนำในตัว พู้นอุ้ยบาดนี้ละบาดสิคล้องขาข้อยปากคาบดินแฮ่งสิคักกว่าเก่าแฮ่งสิต้นใหญ่กว่าเก่าบาดทีเนี่ย <laughs> ยังอยู่เด้อน้องเด้อเออให้เบิ่งให้เบิ่ง อือเห็นน้องปลาเพิ่นถามแล้วก็เพื่อพี่น้องพี่ๆน้องๆผู้ลางคนเพิ่นอยากเห็นนำเนาะเปลี่ยนบรรยากาศนำแหน่กินแหน่ เฮ็ดหั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไปแหน่เออแล้วก็มีคนถามข้อยดู ดูเออ อันบ่แม่นหมู่เจ้าเม้นมาถามข้อยดอกคนแถวๆบ้านข้อยนี่ล่ะถามข้อยเห็นข้อยขี่อั่น อันปิดร้านขี่แมงกะไซเข้ามาในบ้าน เขาเจ้าก็ถามข้อยเนาะว่าข้อยเอ้า คือได้เที่ยวเข้าบ้านดูแท้ยามกลางวันมันก็ว่างพี่น้องเออลูกค้าก็เงียบข้อยก็เข้ามาเฮ็ดหั้วเฮ็ดสวนข้อยเนี่ย ข้อยก็รู้สึกว่าข้อยสิเว้าดู๋แล้วเดะจนจนจนหมู่เจ้าในคลิปจนหมู่เจ้าเบิ่งข้อยอยู่ในนี้สิรำคาญข้อยละเอ้า อะไรมันแดงอ่องต่องอยู่ตรงนี้ แต่ว่าบ่ทันได้สุกดอกนี่ส้มเด้นี่นี่ ยังบ่ทันสุกนี่ส้ม เออข้อยก็มาเฮ็ดเวียกนำฮั้วนำสวนนำเรือนนำรังเรือนซานบ้านช่องพู้นล่ะพี่น้อง เออมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ข้อยเนาะเทวดาข้อยก็กลับค่ำ เขาก็บ่ค่อยอยู่แหน่เขาก็มีการมีงานมีแนวภาระหน้าที่เขาก็ต้องเฮ็ดข้อยก็ คือเจ้าของเฮ็ดได้ก็เฮ็ดหั้นนะพี่น้องเจ้าของพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด อือ พู้นมึงผักสลัดข้อยแหน่พู้นน่ะ เฮ้ยกินก็บ่ทันน้องเอ้ย อันมื้อนั้นข้อยอั่นกินอันนั้นข้อย ถ่ายคลิปข้อยอันห่อเมี่ยงนะ <laughs> น้องเพิ่นก็หัวเราะข้อยอยู่เพิ่นว่าป๊าดก็ซะมากินคักกินแหน่แต่กินผักเบิดเป็นถาดเอาโลดพะนะ แน่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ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  สะออนเนาะอืมแฮ่งหดฮอร์โมนไข่พี่น้องแฮ่งงามพู้นน่ะ สิหาเมนูอิหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะข้อยสิไปห่อเมี่ยงอิหยังอีกเนาะข้อยสิเฮ็ดอิหยังกินอีกเนาะนี่เนาะเบิ่งแหน่ เออถ้าแก่หลายต้นเพิ่นก็ขมพี่น้องต้องกินช่วงระยะเวลาส่ำนี้คันกินส่ำนี้แล้วเพิ่นสิบ่ขมแต่ว่าแก่กว่านี้ปล่อยไว้บ่ได้ขมพี่น้อง แต่ว่าเว้าพื้นคนมากินผักก็สิบ่ว่าขมดอกว่าเว้าพื้นข้อยก็ก็บ่ว่าขมดอก กินได้อยู่คันมีก็กินได้คือเก่า พู้น หน่วยแก่เพิ่นบ่ทันได้ตัดไปไว้อยู่ เออปลิวหนีเสียแหน่ล่ะพู้นน่ะ ปลิวเสียแหน่ล่ะพี่น้องอื้ออันหมู่ยังก็ยัง เดี๋ยวสิมาตัดเพิ่นไป พู้น มื้อนั้นข้อยก็ดกไปให้แม่ใหญ่ ดกขึ้นเมือให้อีแม่ข้อย ก็ทยอยถอนไปเรื่อยๆนะคันเก็บไปหลายหลายคันเหลือกินก็ทิ้งก็เสียดายจั่งซี้แหม เอออยากกินก็มาเก็บอันนี้ก็เริ่มอยากแก่แล้วพี่น้องต้นอยากสูงแล้วเดะนี่ แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่กินได้เบิดนั่นล่ะอืมคนมักกินผักกินได้เบิดบ่มีแนว บ่มีแนวของแนวคาเพราะว่าคนมักกินผัก <laughs> ลมแรงแรงไก่ก็ท้วงข้อยเดะนี่ข้อยเว้าข้อยก็บ่เทิงเว้าเทิงหัว ไก่ก็ท้วงข้อยเพราะไก่ก็ยังว่า พู้น โอ้ยมือสั่น ลมเย็นดีดี อืมธรรมชาติบ้านเราเว้าซื่อซื่อซะพี่น้องเออ เข้ารั้วเข้าสวน ปลูกผักปลูกหญ้านั่งเบิ่งฟังเสียงนกยามมื้อเช้ามีความสุขความสุขพี่น้องเอ้ย อีหลีเดะ อืม ป๊าด เบิ่ง <laughs> ข้อยหว่านถี่โพดพี่น้อง ผักกาดหินเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง โอ้โห บ่มีฮอดหม้องสิขึ้นเดี๋ยวสิได้อั่น เอาอั่นอันช้อนมาส้วนเอาช้อนมาตักส้วนเดี๋ยวสิไปแบ่งใส่กระถางพู้น มันว่างอยู่หั้นนะอันนี้มันถี่โพด มันเกินไปแล้วมันสิบ่ใหญ่ มันหงำกันเนาะ ถี่เกิน พุ่นอีกอันหนึ่ง บักพริกซุมมื้อนี้ก็เฒ่าแล้วเดี๋ยวสิได้ถอนออกอยู่เพิ่นยังมีหมากอยู่เนี่ย อันนี้ก็หนอนบักพริกกินเด้นี่นี่สภาพเป็นนี่หนอนบักพริกกินเด้นี่ อืมเดี๋ยวเพิ่นยังมีหมากอยู่ข้อยก็เลยบ่ทันได้ถอนเพิ่น เดี๋ยวให้หมากซุนี้เพิ่นแก่ก่อน เริ่มสิแก่แล้ว ให้เพิ่นแก่แล้วแล้วข้อยจั่งสิถอนต้นเพิ่นออกเพราะว่าต้นเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะเฮารดปุ๋ยไปเพิ่นก็บ่อยากงามแล้วเพิ่นเฒ่า พู้นกระถางหนึ่งอะ ในพู้นน่ะผักกาดหินข้อย โอ้ยหว่านคักก็หว่านคักหว่านแหน่ นี่ก็เคี่ยว หนอนกินไปแหน่ กำลังใหญ่ หลายต้นอยู่ เพียหมู่หนึ่ง ต้นกำลังใหญ่ ขนาดแบ่งออกใส่กระถางไปแหน่ได้ได้แบ่งไปแหน่เหลือรอดจากหนอนแหน่พี่น้องอื้อ อันนี้ผักหมนี่นี่ผักหมกำลังเกิดพุ่น ผักหมเกิด ไปแล้วจ้าโดนแล้ว สิบนาทีล่ะเออ เก้านาทีกว่าสิบนาที กว่าสิจบคลิปได้ก็สิบนาทีกว่า คิดพ้อนะก็เลยย่างมาเห็นน้องน้องปลาเพิ่นถามว่าแบรี่เป็นจั่งใดพี่เหมียวว่าซั่นว่า นี่แหละจ้างามดีขนาดของขาดีพร้อมอือมื้อใดบุข้อยสิปาคาบดินนำมัน <laughs> ไปแล้วเด้ออยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี จบคลิปแล้ว ขอบคุณสำหรับไลค์เด้อพี่น้องเอ้อขอบคุณที่ฮักกันแพงกัน ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นอยู่นำกันมาตั้งแต่ เฮ็ดช่องใหม่ๆพี่น้องขอบคุณอีหลีขอบคุณพี่น้องผู้ใหม่ๆเพิ่งเข้ามาติดตามนำจ้าขอบคุณอีหลีอีหลอ บายบาย